สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ มา เอาเหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญที่หายากมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วนะคะ พี่จอยก็จะ มาให้ชม บ่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า อยู่บ้านก็หาของในบ้านทำคลิปนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็จะมีข้อมูลดีๆนะคะมา อัปเดตหรือว่าเล่าสู่กันฟังเนาะในการที่ สะสมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบชอบเก็บชอบสะสมก็ ก็ทำได้นะคะ มีอะไรก็สะสมไปนะคะ สะสมพวก เพื่อเราก็มีความสุขนะคะ ในการที่ เราได้สะสมนะคะ ในสิ่งที่เราชอบเนาะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ จะเป็นเหรียญเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ครบรอบเจ็ดสิบห้าพรรษานะคะ ห้าธันวาคม พศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่ ยี่สิบบาทนะคะ เหรียญนี้ก็จะมีน้ำหนัก เอ่อ ขออภัยนะคะ เหรียญนี้ผลิตขึ้นมาประมาณหนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะคะ ประมาณนั้นนะคะ น้ำหนักสิบห้ากรัมนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พี่จอยก็รู้ข้อมูลคร่าวๆมาแค่นั้นเองนะคะ อาอาจจะผิดพลาด ก็ขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญที่ผลิตถือว่าผลิตน้อย นะคะ หนึ่งล้านสองแสนนะคะ ที่เมื่อวานที่พี่จอยรีวิวอีกเหรียญหนึ่งก็ผลิต มากนะคะ ห้าล้านแต่ เหรียญนี้นะคะ พระ ฉลองพระชนมายุครบเจ็ดสิบห้าพรรษานะคะ เหรียญนี้ผลิตมาแค่หนึ่งล้านสองแสนนะคะ พี่จอยก็จะเก็บ เกือบเกือบทุกวาระนะคะ ทุกวาระ ก็จะเก็บไว้นะคะ ดีต่อใจนะคะ เก็บไว้ดู เวลาเรา ไม่มีอะไรทำเนาะ นึกนึกเบื่อเบื่อก็หาอะไรในบ้านเรามา ดูนะคะ มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ที่พี่จอยเก็บสะสมไว้นะคะ เฉลิมนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ครบ เจ็ดสิบห้า ห้าธันวา พศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะคะ สวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่ มาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ให้พี่จอยด้วยนะคะ ถ้า คอมเมนต์ใต้คลิปมาพี่จอยก็จะกลับไปหาเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ กลับไปหาทุกคนไป ดูคลิปเพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่างน้อยนะคะ เพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ ขอให้ได้สักประมาณ เอ่อ สามนาทีขึ้นนะคะ ค่อยคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ